อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเราทั้งหมดนะครับ ทีนี้ขอเจาะลึกมาที่ Service อันแรกของเราคือ R&D ครับ เดิมทีเขาเป็น Automation ธรรมดานี่แหละ แล้วอยากเอาระบบ SCADA เข้าไปใส่ แล้วก็ไปทำ IoT ให้อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อให้ save cost ลงแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับส่วนด้าน robotic ก็ทำมาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ ในภาคอุตสาหกรรมก็อย่างรุ่นนี้ได้รับการอนุญาตแล้วจากบริษัทโตโยต้าเราไปทำเดิมทีใช้คนขับ เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นวิ่งตามแผนที่ในโรงงานแทน
หรือว่าต้องทำ
ผมมีครับ มีชื่อ
มีอยู่ใช่ไหม
ครับ ชื่อ Flyboat รับน้ำหนักได้ 300 กิโลกรัมครับ
300เลยเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้นี่มันนักพัฒนาไทยอะเราก็อยากจะ สนับสนุนนะครับครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ คือคิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่มัน Impact กับผู้คนได้มาก ก็เลยตัดสินใจว่า โอเค ผมขอยุติบทบาทการเป็นอาจารย์พิเศษที่พระนครเหนือ มาทำบริษัท แล้วสุดท้ายก็ตอนนี้ปีนี้เราตัดสินใจ invest เพิ่มเติมในการเช่าโกดังใหญ่เพิ่มประมาณเกือบ 500 ตารางเมตรครับ มันมีพื้นที่ ก็เลยมองว่าเรามีแหล่งอยู่ 3 แหล่ง แล้วเราก็อยากได้นักศึกษาฝึกงานเนี่ยเข้ามา แต่ว่าให้เขาทำจริง ๆ ให้เขาเผชิญกับปัญหาจริง ๆ แล้วผมอยู่กับเขาด้วย
ถ้าเกิดได้น้องมาจริงๆแล้วผมบอกว่าผมว่า founding member สนับสนุนคนไทยหน่อยไอ้นั่นเขาเราก็เลยบอกเฮ้ยเราก็ต้อง ช่วยสนับสนุนคนไทยก็เห็นว่าเติบโตได้ดีนะเราเติบโตได้ดีจริงๆแล้วเราก็ตั้งใจว่า
ครับ เซนเซอร์อย่าง voltage sensor อาจจะต้องส่งข้อมูลเป็น integer 16 อะไรเงี้ย เป็นจำนวนเต็ม หรือเป็น floating point แบบเนี้ย คือมันจะมี data type ที่ชัดเจนว่าในระบบ ROS เนี่ย มันมี node อะไรที่สื่อสารกันบ้าง ในการทำ SLAM การสร้างแผนที่ใน RViz 2 เนี่ยครับ มันก็จะเห็นเป็นแผนที่ขึ้นมาอยู่ในนี้นะครับ และนอกจากนั้นในส่วน navigation เราก็สามารถสั่งหุ่นยนต์ให้เคลื่อนที่ไปในแผนที่ที่มันเห็นได้ด้วยนะหรือถ้าเรามีโอกาสเราทำ outdoor robot อาจจะเป็นหุ่นยนต์ที่คอยส่งของแต่วิ่ง outdoor นอกอาคาร ก่อนที่เราจะสร้างหุ่นยนต์จริง เราอยากจะจำลองว่าแนวคิดของเรา work หรือไม่ เราก็จะสร้างโลก simulation ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็น case study นะครับสำหรับ ROS กับ MoveIt เราสามารถทำหุ่นยนต์ customize ตัวเล็กๆขึ้นมา แล้วก็สั่งให้หุ่นยนต์มันเคลื่อนที่ แล้วก็ให้มัน record ว่า trajectory ที่เคลื่อนที่เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถทำได้แล้วก็จะเห็นหุ่นยนต์เคลื่อนที่ แล้วถ้าเราเอามาต่อของจริงเนี่ย ก็จะพบว่าในโลกของ simulation กับโลกของของจริง มันเคลื่อนที่sync กันเลยแบบเดียวกันเลย ก็เดี๋ยวเรามีวิธีที่ว่าจาก UX UI นี้จะ connect หรือคุยกับระบบ ROS ได้อย่างไรนะครับ ก็มีวิธีการอยู่นะครับผม แต่ว่าจริงๆ มันถูกใช้จริงด้วยมันวิ่งในเหมืองวิ่งในอะไรแบบนี้ วิ่งเข้าไปสำรวจนะครับ ว่าเส้นทางมันเป็นยังไงมีวิบากยังไงบ้างนะครับตัวนี้ โอเค ก็